ไม่ต้องเดินทางไกลจนถึงเมืองเหนือก็ได้กินอาหารเหนือจากเชียงรายแต๊ๆ ที่นี่ร้านข้าวซอยเหนือสาขาอุบลราชธานี เป็นร้านอาหารที่รวบรวมความอร่อยรสชาติดั้งเดิมส่งตรงจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมาเสิร์ฟถึงอุบล เปิดประเดิมด้วยชุดขันโตกเมืองเหนือ ได้มาเป็นน้ำพริกอ่อง แคบหมู ไส้อั่ว จ้อผักกาดหมู ลาบหมูคั่ว และแกงฮังเลหมู ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองเลย เพราะเซตนี้อร่อยมาก ต่อด้วยข้าวซอยไก่เชียงราย น้ำเงี้ยวตีนไก่ ลาบเหนือดิบ ข้าวซอยผัดแห้งแซลมอนย่าง ผัดกะเพราหมี่เหลือง และปิดท้ายด้วยเมนูเด็ดไส้อั่วเชียงราย พอได้ลองชิมแล้วอร่อยเหมือนได้อยู่ภาคเหนือจริงๆ เลยครับ แถมที่นี่เขายังมีบริการถึงสองชั้นอีกด้วย พิกัดร้านตั้งอยู่หัวมุมสี่แยกวัดป่าน้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่เขามีอาหารเหนือหลากหลายเมนูให้ทุกคนได้เลือกทาน
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์
สำหรับใครที่อยากกินเมนูไหน คอมเมนต์มาบอกพวกเราและตามกันมาได้เลยนะครับ